สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่ที่เพชรบูรณ์เหมือนเดิม เดี๋ยวพาลูกชายกับหลานสาว แล้วก็คุณแม่ สามีเป็นคนขับเหมือนเดิม กินก๋วยเตี๋ยวที่ท่าพลเป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยและสะอาด มาทีไรต้องไปกินทุกทีว่าวิชอบ ไกลหน่อยแต่ก็ไป เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆชมด้วยกันค่ะ มาถึงสี่แยกท่าพลแล้วเราก็เลี้ยวขวาเลยนี้ เทศบาล เมืองท่าพล นี่เลย แต่เดี๋ยวเอาเข้าไปเลยใช่ไหมน้องไอ ตรงไปก็เป็นร้านเลยใช่ไหม
ตรง
ร้านมันอยู่ติดถนนนี่นะร้านซ้ำไปอีกไกลไหม นี่หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไปอีก
อ๋อ อันนี้วัดเลยสะพานไปนิดหน่อย
ไว้เถอะ ก็ได้เอา
ตรงข้ามจะเป็นร้านอาจี
เลยสะพานไปนิดหน่อยน้องไอซ์บอก ข้างหน้านู้นมั้งนะ นี่ใช่ไหมเออ Ich glaube hier จัด The phone here oder on the side we can park unter the Bäumen nicht zu warm.
Ja, nicht, dass wir die Leute nerven, die da sitzen und essen.
Okay.
Nein, das ist einfach nur das
นี่มาสั่งอาหาร มาทีไรต้องมากินนะคะ ข้าวร้านนี้อร่อยมาก Immer ich come here. นี่นะคะ ร้านอาหารนี้อร่อย มาทีไรต้องมากินทุกที ถึงจะไกลก็มา นี่เขาก็จะมีราคาบอก น้ำก็ต้องบริการตัวเอง ก็จัดผักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาแคบหมูด้วย โอ้หมูทอดกระเทียมของพ่อบ้านมาแล้วค่ะ You can SMS มานะ
ขอบคุณครับ
มาแล้วนะคะ อันนี้ของหนูวิ เส้นเล็กน้ำตกลูกชิ้น นี่ของลูกชายเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสลูกชิ้น เอามาให้วิเลยเด็ก อันนี้ของไอซ์ก๋วยเตี๋ยวไก่น่าอร่อย ของยายเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูสับเติมผักนี่ อันนี้ใบโหระพา ซีอิ๊วมาแล้วสั่งให้พ่อบ้านชิม แต่ถ้าพ่อบ้านกินไม่หมดเดี๋ยวเราชิมเองไปที่รัก Wasser?
Wie bitte?
Willst du noch mehr Wasser?
Warum wolltest du nicht mal eine Suppe probieren? Warum wolltest du keine Suppe essen? Hast du schon?
Keine Ahnung, ich hab. Nee, du hast gesagt, das ist schon Nachmittag.
เส้นใหญ่
Da ist nicht.
ตอนเย็นพี่เดียบาร์บีคิว fish ปลาอุ่น
Davor hätte ich mehr Angst. Vor dem Fisch im Barbecue.
Fish im Thai
Weil die Fische aus dem
Unter Umständen
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว เรามาวัดหลวง มูลเหล็กต่อ
Ja, möchte sich schon gerne einsperren lassen.
หากคุณยายมาให้อาหารป่า
Fantastisch.
ไปไหว้พระก่อน แดนเอาขนมปังเหรอถ้าซื้ออีกไม่ได้ทุเธอ
Musst du mir nicht sagen, musst du denn sagen, aber wir haben hier genug.
แดนซื้ออันนี้ให้แม่หน่อยลูก
Wir haben genug.
Welche?
อันสีแดงนายอีกวินดา
Die rote?
ดีโรสเฮีย นี่เฮียเฮีย
Oh je, die sehen doch nicht gut aus.
เฮีย
Ui, die mag doch niemand.
ด็อก it can see good fit อ่ะน้องไอซ์จัดการ ขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะ อาหาร อันนี้ก็ขนมปังให้ปลาเหมือนกัน อันนี้10 บาท ถุงเดียวพอจะเอาไปเยอะแฮะ จะเอาไหนจะพี่แม่เอาไปให้ย่าปลาสีแดงอ่ะ
Gucken wir jetzt, ob da überhaupt jemand ist.
อีกกินิกซอนเนอะไปตรงคาบนะนี่นี่เอาเป้าวางไว้นะนี่นี่แม่ดูนี่เย็น <laughs> แม่ให้มันเป็นตัวอย่างนี้โยนลงไปมันก็ขยับไง เอาอาหารให้ปลานี่ตัวใหญ่ปะยายโอ้โอ้ย <laughs> อุ้ยแม่มาตัวเบลอเลยเนี่ย <laughs> อันนี้ฝรั่งคุยกันดังจัง โอ้ย ดูนี่ฮอตเข้ามาโอมาฮัด อันนี้ฝรั่งสองพอลูก ตกลงไปมันกินเลยได้แดนมาดูหินกิฟ้าเล่นฟิต
Hast du das Video noch nicht?
เข้าดิ นี่สตีมันดูหินกิฟ้าโอ้แดนเอาให้มันตัวนี้
Machst du mal deinen Mund auf, dass ich da einfach reinschütten kann?
ร้อนตีนแม่